กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสพา FC ทุกท่านขึ้นมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคา เพื่อว่ามาตามตัวเลขกับปู่388 งวดที่ผ่านมาแอดมินบ่ได้มาติดตาม แต่ปู่ก็ได้ให้ บ่าวที่หนุ่มอีสานใต้ไป3โตเต็มๆก็คือ903 งวดนี้เฮาก็บ่พลาดที่จะมาติดตาม สอบถามความฝัน ของปู่388 อีกครั้ง โดยบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้จะเป็นผู้พาเฮาไปติดตามสอบถาม เบิ่งว่างวดนี้ ปู่ได้โตใดมาฝาก FC จะโดนอกโดนใจ FC บ่ ไปรับฟัง กับปู่388 กันเลยค่ะ
นะครับตัวเลขนะครับย้ำท่านผู้ชมว่าตัวเลขมีเข่ามีหลุดนะครับงวดที่แล้วเข่างวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใส่ดุลพินิจใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับบ่มีอย่างแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง นะครับใส่ดุลพินิจของท่านให้ดีๆเด้อนะครับ ไปครับท่านผู้ชมไปบอกกับ ปู388เพิ่นนะครับงวดนี้นะครับเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะไปครับผม ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับ แอดก็เดินทางมาหาปู388แล้วเนาะนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมา ก็คิดว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ก็คือสิเห็นเนาะปู ฝันได้3โตตรงๆนะครับ ท่านใดมีโศกมีลาภเนี่ยบ่เนาะนะครับมื้อนี้นะครับ แอดมาก็ โอ้บ่มีหยังมานะครับได้กาแฟนะครับซองหนึ่งนะครับ มาถวาย กับ
สาธุสาธุอันนี้มันสุขังพลัง
พระอาจารย์เนาะนะ ตามงบครับท่านผู้ชมตามงบ <laughs> นะครับท่านใดที่ มีโชคมีลาภหรือว่าบ่มีโชคมีลาภนะครับ อยากสิถวาย กาแฟเนาะน้ำดื่มซึ่ง ทางวัดนะครับก็มีพระอยู่สององค์นะครับ แล้วก็มีพระแม่พราหมณ์อีกหนึ่งท่านเนาะ ก็การเป็นอยู่นะครับของท่านก็ตามสภาพเนาะพระอาจารย์เนาะ
ตามสภาพเจ้าของเนี่ย
อยู่ในป่าเนาะพระอาจารย์
อยู่ในป่า
ครับ ก็ติดต่อทางแอดมาได้เนาะนะครับ อยากสิถวายกาแฟถวายอีหยังกับพระอาจารย์เพิ่นนะครับ เป็นไรครับพระอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้หลายบ่
บ่ก็บ่ได้เห็นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้บอกลูกศิษย์
อ๋อ
บ่ได้บอกลูกศิษย์คันไผบ่ถามเอาก็บ่บอกจังซี่นะบ่ค่อยบอกคนง่ายจังซี่นะ
ครับผม
นอกจากอีหลีเราจังสิบอก
โอ้
นอกจากเขาจนอีหลีจังสิบอกจังซี่นะ
ครับ ถ้าไผบ่ถามเฮาก็บ่ ว่าเนาะ
บ่ว่า
ให้เขาถามเขาก่อน
แล้วก็ถามมาก่อนจังซี่
แสดงว่าคนที่ถามนี่คือคนที่มีโชคมีลาภมีดวง
จังซั่นนะ
ครับ <laughs> ก็มันมีเขามีรุดเนาะพระอาจารย์เนาะ
มันก็มีเข้ามีหลุด
ครับก็เบิ่งไหวเป็นแนวทาง
เพื่อไว้เป็นแนวทาง
เฮาก็บ่ ฮู้ว่าเลขมันสิเข้าบ่ นะครับฉะนั้นก็เป็นแนวทางเนาะพระอาจารย์ นะครับเป็นจังไดงวดวันที่1 มิถุนายนพระอาจารย์
ก็เตรียมไปให้แล้วล่ะ
ครับผม
ฝันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ แต่ว่าก็ นะคันว่าตามในตาม ความฝันนั่นมันก็แล้วแต่ลัทธิไผลัทธิมันนะ
ครับ
เพิ่นให้เป็นปริศนาคือเก่านะฮะ คันว่าตีถือก็คือได้นะ
ครับ
นี่แหละที่เขียนไปให้นั่นน่ะไปใส่นอบัดนะ
ครับ
ที่เขียนใส่ใบกระดาษไปให้
เว้าความฝันให้ฟังก่อนนะครับอาจารย์
ฝันว่าอยู่ในความฝัน หรือว่าอยู่ในนิมิตฝันนั่น ก็ฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่ง เพิ่น สูนแห้งเพิ่นสูนแห้งนะ
เพิ่นสูนเรื่องหยังครับ
แต่จักเป็นเรื่องอีหยังก็บ่ฮู้คือกันน่ะนะแต่ว่าเพิ่นสูนให้น่ะนะ
เพิ่นหายแห้ง
เพิ่นหายแห้งนะเพิ่นสูนให้
ครับ
เพิ่นสูนให้บัดนี้เพิ่นสูนให้บัดนี้เพิ่นก็เอามีดนั่น บัดนี้มี มีดนั่น อีกดวงหนึ่งนั่นมาฟันมือของเฮานี่แหละมือเบื้องขวาของเฮานี่
ครับ
ขาดออก ฟันนั่นน่ะฟันมือเบื้องขวาอันนั้นหรือว่ากระเบื้องขวาเฮาขาดออก
ครับ
บัดนี้แต่เก่าว่า คันแม่นเคยว่าคันแม่นว่าฝันว่าคนมาฟันมือขาดออกนี่ จะเป็นเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาก็ตามแต่ มันก็ มีแต่ปริศนาทั้งหวยทั้งนั่นทั้งโศกทั้งลาภทั้งเลขเบิดน่ะนะ
อ๋อครับผม
เกี่ยวแก่กับเลขเบิด
อืม
บัดนี้แต่ว่าคันว่าผู้หญิง คันว่าอายุกลางคนนี่เพิ่นสูนให้ผู้หญิงมันก็แนะนำ4ในลัทธิของพระอาจารย์นะ
ครับ
พระอาจารย์ก็ตีได้หางเดียวนะ ก็ว่ามือขาดออกก็5 นิ้วหา ขาดออกก็เป็น0จังซี่นะนับผู้หญิงซะนั่นก็เป็น4จังซี่นะ
อืม
จังซี่ล่ะก็เลยเขียนได้เป็น450จังซี่ล่ะ
405 450
จังซี่ล่ะ
ก็ ไอ้นี่คือของพระอาจารย์ นิมิตฝันแล้วก็แปลให้ก็คือมียิ่งน้ำซี นะครับมือก็คือ5 นิ้วนี่ก็ข้างขวาเนาะขาด มันหายไปก็คือ
มันหายไป
ศูนย์ศูนย์เปล่า
ศูนย์เปล่า
ก็สิเป็น450หรือว่า 405ครับ
จังซั่นนะมันตีได้ซ้ำนั่นนะ
ตีได้ซ้ำนี่บ่
ตีได้ซ้ำนี่
ก็ถ้าท่านอื่นสิแปลว่าจังไหนอันนี้บ่ฮู้
ตัวนี้บ่ฮู้คือกัน
แต่หลักๆนี่ก็ต้องเอาตามความฝันของพระอาจารย์ตามที่พระอาจารย์แปล
ตามที่พระอาจารย์แปล
ก็ได้หางเดียว
หางเดียวคือเก่า
FC ท่านผู้ชมสิไปแปลจังไดนั่นกะสุดแท้เนาะ
อืม
ฝันว่ามียิ่งเอามีดมาฟันมือข้างขวาขาด
อืม
เอาพระอาจารย์ตีเป็น405
อืม
450เนาะ
อืม
นะครับแล้วไอ้15นี่เด้พระอาจารย์
หนึ่งกับ15นี่ ก็คือไป กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวง
เอาไปเฮิงครับนี่
ไปหมู่บ้านนี่แหละอาตมาไปหมู่บ้านนี่แหละ
ไว้ ที่
ไปก็เลยเห็นอยู่ใน นั่นน่ะสังขารของเพิ่นนั่น
อืม
ก็เลยเห็นนั่นน่ะก็เลยเห็นเป็น15อยู่ในสังขารของเพิ่น อยู่ในหัวของเพิ่นนั่นนะ
ครับ
ก็เลยเอามาลงให้ FC นำจังซี่ล่ะมันพวกนี้มันก็บ่แน่นะบางเทื่อมันก็ออก15ก็ได้
ครับ
อาจจะเป็นลางเป็นอันนี้ก็ได้
มือขางหนึ่ง แม่นบ่ก็หานิ้ว
มือกัน
มันก็มาเข้าความฝันของพระอาจารย์อยู่
หานิ้ว อืม
แม่นบ่ครับ
อืม
ไอ้นี่ไปกระท่อมละสังขารไปเห็นอยู่บนหัวของปู่สวง
อืม 15อืม
15 เม็ดเดียวนี่บ่ครับ
เม็ดเดียวนี่ล่ะ <laughs> บ่หลายหรอก
ประกอบกับของความฝันของพระอาจารย์ได้3ตัว
อืม
เมื่อวานไปกระท่อมละสังขารปู่สวงได้15
อืม
ไปเอาเหล็กบ่พระอาจารย์หรือจะไหน
บ่ไปอันนั้นซื่อๆไปกราบไปไหว้เพิ่นซื่อๆ
ไปไหว้
ไปซุเทื่ออยู่ดอกแต่คราวแต่กี้ก็ไปอยู่
ครับผม
อืม
ฝันอีหยังเพิ่มบ่
บ่
ซ้ำนี่เม็ดเดียว
ซ้ำนี่เม็ดเดียว
จะไหนก็ตัดเลยน้ำแน่นะครับท่านผู้ชม
ตัดเหรียญน้ำแน่สองตัวน้ำแน่อืม
นะครับวิ่นไปวิ่นมากับ40 50แล้วก็ 45ได้3หางเนาะ
อืม 45 สามหาง
บ่กับบ่หลายโตเลยเนาะพระอาจารย์
บ่หลายบ่หลายเลขซ้ำ
ครับผม <laughs> นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขของปู388นะครับเริ่มสิมาแล้วหลังจากที่เงียบหายไปพักใหญ่ๆเนาะพระอาจารย์เนาะ
พักใหญ่ๆ
นะครับแต่ว่าก็ความฝันก็คือความฝัน
อืม
บ่มีไผหูนะครับแอดก็มีหน้าที่
อืม
มาสอบถามมานำเสนอให้กับ FC ท่านผู้ชมได้เอาไปใส่เป็นแนวทางผิดถือก็อย่าว่ากันเนาะ
อืม
แต่หลักๆก็อยากฝากนะครับท่านผู้ชมเรื่องของน้ำดื่ม กาแฟของพระคุณเจ้าท่านใดสิ อนุโมทนานะครับถวายเพื่อเป็น สร้างบารมีให้กับเจ้าของกะติดต่อแอดมาได้เนาะนะครับครับผมขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับผม
สาธุสาธุอนุโมทนาพลังสาธุสาธุ
ครับ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พ่อเทืองเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พ่อเทืองเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พ่อเทืองได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา